ทำนายความฝัน ฝันว่าทาสีบ้านใหม่ ฝันว่าทาสีบ้านใหม่ แปลว่า ท่านจะมีความสุขในครอบครัวมากขึ้น ฝันว่าทาสีบ้านใหม่ หากในความฝันทาสีหลายๆสี แปลว่าจะมีสมาชิกคนใหม่เพิ่มเข้ามาในบ้าน สมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในบ้าน อาจจะหมายถึงการตั้งครรภ์ การแต่งงานที่ จะมีสมาชิกใหม่เข้ามาร่วมครอบครัว เช่น ลูกเขย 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 ลูกสะใภ้ สมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัว สี ฟ้า จะเป็นสีที่ดี หากในความฝัน ฝันว่าทาสีฟ้าในบ้าน แปลว่า ท่านจะมีความสุข คนในครอบครัว คนในครอบครัวและตัวท่านจะมีความสุขมากขึ้น มากขึ้น ฝันว่าทาสีชมพู ฝันว่าทาสีชมพู แปลว่า จะมีเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาในบ้าน ฝันว่าทาแต่สีชมพูอย่างเดียวเนี่ย แปลว่าทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมาจะได้ของขวัญ ฝันว่าทาสีขาว มีเกณฑ์จะถูกหวยได้เงิน หรือมีดวงที่จะได้รับรางวัล ฝันว่าทาสีบ้านเป็นสีขาวทั้งหลังเนี่ย ท่านอาจจะได้รับรางวัล ในงานที่ท่านทำ เช่น ได้รับใบเกียรติคุณ ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่น ได้รับถ้วยรางวัล ยิงปืนแม่น ฝันว่าทาสี เลขนำโชคคือ 45 46 47 457 456 ค่ะ 45 46 47 456 457 ค่ะ ก็ฝันว่าทาสีให้ตีไปทางดีนะคะ อาจจะแบบมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน อาจจะมีการตั้งครรภ์ การแต่งงาน คนในครอบครัวมีความสุขดี ฝันว่าทาสีฟ้าก็คนในครอบครัวใจร่มเย็นเป็นสุข มีความสุข มีความสุข มีความ อบอุ่นในครอบครัว ฝันว่าทาสีขาวก็จะเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงได้รับรางวัล มีเกณฑ์ถูกหวย สีชมพูก็มีเกณฑ์ที่จะค้าขายได้กำไรงามได้เงินดีค่ะ